สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีกิจกรรมต่างๆมากมายไปชมกันเลยค่ะ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณจัดการอบรมการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับเจ้าหน้าที่ประชาชนหลักสูตรเทคโนโลยีดิจิทัลบริการออนไลน์ของเทศบาลนครนนทบุรีเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสามารถใช้ช่องทางการให้บริการประชาชนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-service ของเทศบาลนครนนทบุรีได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพโดยมีนายพงษ์ชัยกอหมากรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่ง นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรีเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการปวงประชารวมพลังร่วมใจรักแหล่งน้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคารกรมราชทัณฑ์และคลองบางแพรก กองการแพทย์จัดโครงการคัดกรองสายตาผิดปกติและชะลอตาเสื่อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออบรมให้ความรู้เรื่องสายตาผิดปกติความบกพร่องทางการมองเห็นการตรวจคัดกรองหาความผิดปกติโรคเกี่ยวกับตาของประชาชนมีผู้ภาวะสายตาผิดปกติเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า รายโดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคาร สอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการป้องกันควบคุมและประเมินภาวะการเกิดโรคนิ้วล็อกเฉลิมพระเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนและผู้ป่วยนิ้วล็อกมีความรู้เรื่องโรคนิ้วล็อกการป้องกันและควบคุมโรคนิ้วล็อกสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้มือทำงานต่างๆได้ถูกต้องซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยการอบรมให้ความรู้เรื่องการดูแลนิ้วมืออย่างถูกวิธีการทำกายภาพบำบัดการแช่มือนวดมือโดยวิธีแพทย์แผนไทยและการผ่าตัดรักษาให้แก่ผู้ป่วยโรคนิ้วล็อกโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายได้รับความอนุเคราะห์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาบรรยายให้ความรู้และทำการรักษาโดยการผ่าตัดเจาะผ่านผิวหนังได้แก่นายแพทย์วิชัยวิจิตรธรกุลอดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์ผู้คิดค้นเครื่องมือเจาะผ่านิ้วล็อก นายแพทย์ณรงค์ศักดิ์บำรุงถิ่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดนิ้วล็อก นายแพทย์พรชัยชอบทางศิลป์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดนิ้วล็อกโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมณ ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานประเพณีแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยมีพลเรือเอกชัยณรงค์เจริญรักษ์นายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารเทศบาลนครนนทบุรี หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่ง สำนักการศึกษาจัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ในการพัฒนาทักษะชีวิตของตนเองให้สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมโดยนายพงษ์ชัยก่อหมากรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ณ ศูนย์คุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสนามบินน้ำ นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรีให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามจังหวัดนครปฐมและเทศบาลตำบลดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีที่มาศึกษาดูงานของเทศบาลนครนนทบุรี นายพงษ์ชัยก่อหมากรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีสวดดุอาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายใต้โครงการประชุมคณะกรรมการชุมชนและผู้นำท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ณ มัสยิดฮิดายะตุนอุมมะ ตำบลบางกระสอ กองการท่องเที่ยวและกีฬาจัดโครงการศิลป์สร้างสรรค์เสน่ห์เมืองนนท์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานครบรอบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีเมืองนนทบุรีในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีการก่อตั้งเมืองนนทบุรีและเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับชุมชนและประชาชนในจังหวัดนนทบุรีโดยภายในงานจะมีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของงานคือการชมการแสดงแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เมืองนนทบุรีชุด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนนทบุรีวิจิตรธานีคู่แผ่นดิน นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมกินตามตำนานนนทบุรีที่รวมร้านเด็ดร้านดังในตำนานที่เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี สนุกสนานไปกับมหรสพการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินตลอด สี่ คืนและเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่าที่มีสถาปัตยกรรมกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีและการตกแต่งไฟอย่างสวยงามโดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่จากวัดแคนอกจำนวน เจ็ดสิบสาม รูปเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบโดยมีนางระวีพันธ์แก้วเพียงเพนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีณบริเวณท่าน้ำนนทบุรีจากนั้นเจ้าหน้าที่สำนักการศึกษาได้นำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้แก่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีและในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบโดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลดำเนินการทำความสะอาดล้างถนนตามกิจกรรมการพัฒนาทำความสะอาดถนนเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเจ้าหน้าที่จากสำนักปลัดเทศบาลร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักช่างเจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกันดำเนินการพัฒนาทำความสะอาดล้างถนนณบริเวณถนนเลี่ยงเมืองอตก นางสุรีรัตน์กนาพันธ์รองปลัดเทศบาลพร้อมด้วยพนักงานเทศบาลร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลและถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังแผ่นดินงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบโดยมีนายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีณวัดบัวขวัญพระอารามหลวง นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบโดยมีคณะผู้บริหารที่ปรึกษาสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลและประชาชนร่วมพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมณ บริเวณเวทีการแสดงแสงสีเสียงศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่านายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยนางจิตตาธนเดชากุลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีในงานสโมสรสันนิบาตถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนนทบุรีโดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมณ ห้องประชุมใหญ่ชั้นห้าสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้กับบรรยากาศการแสดงแสงสีเสียงงานศิลป์สร้างสรรค์เสน่ห์เมืองนนท์ครบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีเมืองนนทบุรีแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพระมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเรื่องโลกนี้เป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมบอกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์